สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องหลาวเงินเมืองยางนะคะ วันนี้น้องหลาวเงินก็จะพาพี่ๆ FC ทุกท่านไปทำอะไรเอ่ย <laughs> วันนี้ก็น้องหลาวเงินจะไปทำกับข้าวนะคะ ตอนเช้า กับข้าวตอนเช้าน่าจะได้กินตอนกลางวัน ไม่ได้ทำกับข้าวเป็นเมนูนะคะ วันนี้ก็จะทำเป็นก๋วยเตี๋ยว ใช่ ก๋วยเตี๋ยว แต่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวของไทยนะคะ จะเป็นข้าวซอยของไทย ของพี่น้องไทยใหญ่นะคะ เป็นข้าวซอย ก็จะทำข้าวซอยอะไรอะ ข้าวซอยน้ำจางอะ ไม่รู้ว่าทางที่ไทยเขาเรียกอะไรอะ ข้าวซอยน้ำใสหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ แต่ไม่ใช่น้ำคั่วนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำใสค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้น้องหลาวเงินก็จะก่อไฟไว้นะคะ จะก่อไฟก่อน อันดับแรกก็ก่อไฟก่อนนะคะ
เมื่อวานเลย ว่าเดือน 5 เดือน 6 ก็จี้แค่เลย ก็ยกไปได้ แค่เมื่อวานก็จี้
เป็นช่างเป็นเหล่า
ยา
อ่อนก็เป็นเหล่านะ ก็กินเนาะ ก่อน เออ ก็แล้วเนาะ
เมื่อวานในกุ้งก็
นี่นะคะ พี่น้องไทยใหญ่ก็จะก่อไฟด้วยแกนข้าวโพดนะคะ ที่ทำไร่ข้าวโพดนะคะ แล้วก็จะมา เขาเรียกสีหรือเปล่า ไม่รู้ แล้วก็จะได้แกนมา แล้วก็เก็บมาทำ มาก่อไฟนะคะ จะก่อไฟง่ายกว่านะคะ
เออ ไว้ที่กลางไว้ที่หินผลตั้งเลยนะ เขากาบ่ ใครบ่หัว เขากับแถวที่ปุยที่ตุ้มปุ๊บ เออ
มันขาก็ไม่ สินะ
มันไม่ก็บ่ฮู้ว่ามาใช่
ถ้าทางนั้นไปเขาอยู่มันก็ทางที่จะ
อาลูมันอยู่ไปเหนือมาเนี่ยมันเขามันมีวันน่ะ
ถ้าเปิดภาษาก็หาทางมันไป
เออ มันใส่แคบๆมาจังได้
เฮ็ดลุงหยิบมันร้อนเดี๋ยวหลายให้จับจับมันหลงหัวกัน
กับใครกับโม
ไม่ได้สั่งกินนะ เขาไม่ใช่เขากินอะไรใจทนเนี่ย ลูกบอก
โอ้ นี่เหมือนกันนะ กินเสียงคืนไป โอ้ เขาควรกินกินเนี่ย หมูกินหลายแล้วนะ
ทุ่ม ถ้าต้นทุ่มก็ได้แหบ คือทุ่มจะได้แหละ
ลมนะคะ ไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่า
ถ้าทำใบไม้ที่หิมะเนี่ย แต่ทุนนั้นไม่ติว่าเนี่ย ไม้ก็ไม้เนี่ย ลูกก็ให้ลูก ไม้ก็ให้ไม้แล้วเขาไม่อยู่ในมันจะ
เขาขยักเหรอ มีแค่เขาขยักเลย
แต่เขากิน เขาทุ่งหัวมันซึ่ง
เขาขายเยอะ
นะ
ไปขายขอหลายอยู่เนาะ
ก็
คือตอนเช้าคุณแม่โทรมาบอกว่าจะมา ตั้งน้ำแล้วก็
ไหลเนี่ยปากเขาเดียว
เขา
ไป
ก็ทำตั้งน้ำไว้รอนะคะเพราะว่าคุณแม่จะซื้อ
เฮ็ดมาออกขาเป็น
ข้าวซอยในตลาดมานะคะ
มา อัน
ก็เลยตอนนี้ก็เพิ่งมาทำค่ะ
มันเฮ็ดก็ซีไก่เนี่ย ใส่ก็ปูมันไก่มาเส้นเนี่ย ให้รุ่นถึงจะให้รุ่นนะ กันฮอนเนี่ยตั้ง
คือพาก็แถบ
เดี๋ยวรอไฟติดกันนะคะ คุณปู่น้องหลาวเงินก็จะสานซอง
ไล่ ไล่เขาถูกตั้งคือยามมันถูกต้องไปทิ้งก็ตัดทิ้ง
สานตะกร้านะคะ
เนี่ยผู้ไม่นี่เนาะ
ผมไม่เอาปกทิ้ง
ก็จะมีเพื่อนมาคุยด้วย
เนี่ย
นี่นะคะ ก็จะสานเป็นตะกร้าแบบนี้เลย แล้วก็เอาไว้ใส่ผักใส่อะไรไปขายในตลาดนะคะ ก็ สานเองก็สานเองเป็นก็สานเองนะคะ จะได้ไม่ต้องไปซื้อของคนอื่นประหยัดตังค์ไปอีกนะคะ นี่ก็จะเป็นไม้ไผ่นะคะ ที่แบบไม้ไผ่ใหญ่ๆ แล้วก็มาผ่า ครึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมาจักไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรทางไทยจักอะ แล้วก็จะให้มันเป็นเส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาสานเป็นตะกร้าอะไร ต่างๆได้หมดนะคะ นี่
อ่าลูมาถงถอย
ตอนนั้นเลี้ยงไปไม่หลังพักแล้ว
นี่นะคะนี่ก็จะเป็นคนปู่น้อง หลาวเงิน คุณพ่อก็กำลังทำที่ไว้ข้าวนะคะ จอดเหล็กจอดอะไรไฟก็ติดแล้ว เดี๋ยวเรา ตั้งน้ำไว้เลย
เพราะว่ากินเหมือนกันจริง
ว่านี่ก็เลยกินยาสุด
เดี๋ยวตั้งน้ำให้มันเดือดก่อนนะคะ ตอนนี้น้องหลาวเงินจะไปล้างถั่วงอกก่อนนะคะ นี่นะคะ ถั่วงอกที่เราซื้อมาจากในตลาด ว้าว เดี๋ยวจะเอามาล้างกัน
ที่นั้นเตียงช่วง
ใส่
ที่ชื่ออ้อยเดียมาเนี่ยมันเนี่ยจีนน้ำอ้อยอ่ะ
อินไงเนาะ ค่ะมันไหม
เดี๋ยวมันเอาลวกอะไรอินด้วยแน่
นี่นะคะ แม่น้องหลาวเงินไปขายของในตลาดก็จะขายอะไรเนี่ย อันนี้เป็นน้ำอ้อยนะคะ ที่คัดมาสดๆร้อนๆเลย กินได้แค่ คัดเมื่อวานก็จะกินได้ กินวันนี้นะคะ ก็จะแบบได้แค่วันเดียวแล้วก็จะเสีย ต้องกินให้หมดนะคะวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นข้าวลอดซอง อันนี้เป็นข้าวของอันที่จะใส่น้ำอ้อยแล้วก็กินนะคะ จะได้ไม่ต้องหวานมาก ถ้ากินน้ำอย่างเดียว อันนี้ไม่รู้อะไร อันนี้เป็นขนมปาด ก็เป็นเอาอ้อยทำแหละค่ะ เป็นขนมปาดของกินโบราณนะคะ ของกินเมื่อก่อน ส่วนตัวน้องหลาวเงินไม่ชอบกินเท่าไหร่นะคะ น้ำอ้อยอะ แล้วก็ขนมปาดก็ไม่ค่อยชอบกินนะคะ ก็ไม่รู้ทำไม <laughs> เขาบอกว่าของกินโบราณเด็กสมัยใหม่จะไม่ค่อยชอบนี่นะคะ แต่ก็กินได้ค่ะ แต่ว่าไม่ได้แบบกินบ่อยนะคะ นี่นะคะ เมื่อกี้น้องหลาวเงินก็จะใส่เกลือแล้วก็ผงชูรส แล้วก็ตอนนี้ <laughs> ใส่เนื้อหมูลงไปนะคะ เนื้อสามชั้น แล้วก็ลวกให้มันสุก แล้วก็เอาออกมา นี่นะคะ เมื่อกี้เราล้างถั่วงอกไว้แล้ว ตอนนี้ก็จะเอามาลวกให้มันสุก น้ำแอมผุ
ตอนนี้ก็ยก เอาโลสมุนไพร
คนหลังอะต้มตัวนะอาโน
เอามาใส่ค่ะเอาผักมาใส่ เอาอะไรมาใส่
เอาต้นหอมมาใส่ก๋วยเตี๋ยว
นี่เขาเรียก
น้ำใส
เอาก๋วยเตี๋ยวน้ำใสเหรอเมื่อกี้ข้างหลังมันพูดว่าอะไรไป ข้าวซอยน้ำใสเออนั่นแหละ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะคะอันนี้ก็คำตอบออกแล้ว
ต้นหอมนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปล้างกันเลย
ไปล้างแล้วก็ใส่ก๋วยเตี๋ยวกันกินเลยทำกับข้าว
นี่นะคะ เมื่อกี้ที่เนื้อที่เรา ลวกให้มันสุกแล้วตอนนี้เราก็มา
หั่น
เป็นชิ้นเล็กๆนะคะนี่นะคะ
ๆเออ
ก็ไม่มีใครกินค่ะ ต้องอยู่บ้านกินคนเดียวนะตอนนี้ อันนี้ก็ใส่ ผักถั่วน้อยเขาเรียกผักอะไร ผักอะไรอะไม่รู้ละแล้วก็จะเป็น ข้าวซอยไทยใหญ่นะคะ เดี๋ยวเรามาใส่เลย นี่นะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็มาใส่ถ้วยเลย นี่นะคะ ใส่ถ้วยแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปใส่น้ำก่อนนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำกันนะคะใส่น้ำก๋วยเตี๋ยว นี่ค่ะ น้ำใสนะคะมาน้องหลาวก็จะใส่ถั่วงอกที่เราลวกไว้เมื่อกี้นะคะ ก็ใส่ ถั่วงอก ใส่เนื้อ ที่คุณแม่หั่นไว้เมื่อกี้นะคะ ก็จะใส่เนื้อนิดนึง แล้วก็ใส่ผัก อันนี้เป็นผัก กระหล่ำดอกนะคะ เอามาจากในสวนเลย จากในสวนน้องหลาวเงิน แล้วอันนี้ก็จะเป็นผัก อะไรอะ เมื่อกี้คุณแม่เรียกผักอะไรนะ คุณแม่ไปตลาดนะคะ ก็เลยต้องกินคนเดียวตอนนี้ อันนี้ใส่กระเทียมเจียวนะคะ ใส่กระเทียมเจียว น้องหลาวชอบกินกระเทียมเจียวก็เลยจะใส่เยอะนิดนึง แล้วใส่อันนี้อีกนิดเจียวแล้วน้องหลาวเงินก็จะใส่อันนี้นะคะ อะไรอะ พริกไทยป่นเนาะ น่าจะพริกไทยนะคะ ก็ใส่นี้ไปนิดนึง นี่ไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่ แล้วก็จะใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลนะคะ แล้วก็ตามด้วยมะนาว มะนาว อ๋อ คุณแม่ไปซื้อมะนาวนะคะ แล้วก็ไปซื้ออะไร ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำก็หมดนะคะ ก็เลยคุณแม่ออกไปซื้อซีอิ๊วดำอยู่ ก็จะใส่พริกนะคะ พริกขั่ว ใส่ไปเลยค่ะ เดี๋ยวน้องหลาวเงินรอคุณแม่กลับมาก่อนนะคะ แล้วจะกินพร้อมกันนะคะ น่าจะมีน้องหลาวเงินกับคุณแม่เท่านั้นนะคะ ที่จะกินก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนี่นะคะ คุณย่าไม่กินนะคะ กินข้าวตอนเช้าไปแล้วค่ะ เดี๋ยวรอคุณแม่ก่อนนะคะ มาค่ะ มากินด้วยกันนะคะ คุณแม่ไปนานมาก ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวน้องหลาวเงินจะไม่มีน้ำแล้วค่ะ เขาเรียกอะไรอะ มันปื้อแล้วอะ มันนานแล้ว น้ำมันก็จะแห้งๆไปกับข้าวซอยเรานะคะ ก็เลยกินก่อนคุณแม่เลยดีกว่า ไม่มีมะนาวก็เลยน่าจะใส่น้ำมะนาวนี้ไปก่อน น่าจะได้อยู่นะคะ ซีอิ๊วดำไม่มีค่ะ ไม่มีก็ไม่ใส่แล้ว คุณแม่ออกไปซื้อนานมากตอนนี้ค่ะ มาค่ะ มากินด้วยกันนะคะ นี่นะคะ คนแล้ว อันนี้ก็จะเป็นหนังป๊องนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าที่ไทยเรียกอะไร ไม่รู้นะ อันนี้เขาเรียกหนังป๊อง ที่นี่เขาเรียกหนังป๊องนะคะ น่าจะเป็นหนังหมูนะคะ แต่ที่บ้านน้องหลาวเงิน คุณปู่คุณย่าทำเป็นนะคะ จะทำเป็นหนังควายอะค่ะ เป็นเอาหนังควายทำนะคะ แต่นี่นะ น่าจะซื้อคนอื่นมานะคะ น่าจะเป็นหนัง อันเนื้อหมูหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะเป็นเนื้อหมูนะคะ แต่ถ้าเป็นคุณปู่คุณย่าทำก็จะเป็นเนื้อควายนะคะ อร่อยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้น้องหลาวเงินก็กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไปล้างจานเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็มานั่งเล่นอยู่ข้าง หลังบ้านนะคะ ที่จะเข้าสวน ว่าจะไปนั่งเล่นในสวนนะคะ ตอนนี้คุณแม่ก็กลับมา ตอนนี้กินก๋วยเตี๋ยวอยู่นะคะ น่าจะกินเสร็จแล้ว น้องหลาวเงินอยู่หลังบ้านนะคะ ก็เลยไม่ได้เข้าไปดูนะคะ ค่ะ งั้นน้องหลาวเงินก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากพี่ๆ FC ทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้น้องหลาวเงินด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ